มาเมื่อเช้าอยู่ไหนไปเอามาไปเอามา หามาให้เจอ ไม่แย่งพี่ไปเอามาใหม่อย่าแม่จับน้องไว้เอออ่ะ นั่งดีๆ นั่งดีๆเฉยๆไว้เฉยๆไว้ ลิ้นแผลบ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 เลย นั่งลงคอยอ้าวป๊ามาแล้วไปดูเอาขนมมาให้แม่ไปรับหนมมาให้แม่เร็ว รับมา อ้าวแล้วยังไงหนมแม่อยู่ไหนอ่ะอดน่ะ ไม่เห่า พาเพลิน อ่ะไปเอามาต่อ ไปเอามาต่อพาเพลินไปเอามาอีกมีอีก ไปเอามาอีก อ่ะ นี่ในนู้น เร็วๆจิ๋วมันไม่ทันหรอกมาตรงนี้มานี่ เอ้ยนั่งลงดีๆช้าช้าเอออ้าว อ้าวนี่ก็ได้กับเขาด้วยเยอะอุ้ยไม่โดดลูกไม่โดดนั่งดีๆเออได้กินเท่ากันเนี่ยเออ เออ รู้จักบ่อแตงโมน่ะอีหล่ะ คอยนะคอย เออ ทำไมงี้ อ้าวเออเธอนั่งดีๆคอย คอยคอย เอออ่ะไป เออแล้วไปขอบคุณป้าเขาก่อนเลยเขาซื้อมาให้ขนมอ่ะไปไปขอบคุณป้าก่อนทำไงเร็วไปขอบคุณป้าก่อน ไปออกไปขอบคุณป้าก่อน ไปเขาซื้อขนมมาให้ทำไงขอบคุณค่าก่อน เอออีกทีนึงให้เขาหอมด้วยซ้ายขวาให้เขาหอมซ้ายขวาด้วย
อีกข้างหนึ่งล่ะ อีกข้างหนึ่ง
หอมอีกข้างสิ อีกข้างหนึ่งหอมดีๆ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวช้าช้า อ้าว อ่ะโอ้ยเข้าไปทั้งมือเลยอ่ะหันษาทำไมงั้นน่ะลูก ฮะ ไปให้ป้าหอมอีกทีหนึ่งก่อนไปให้ป้าหอมอีกทีหนึ่งก่อน ดีๆดีๆนานๆนานๆดีๆนานๆไปหอมดีๆนานๆนานๆเยอะๆโอเค อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องก่อนให้น้องอันนี้อ่ะ หันษาเขาเฉยๆค่อยๆค่อยๆค่อยๆ เออค่อยๆช้าๆช้าๆค่อยๆนะอ้าวโอเค ทำไมหนูอยากจะวิ่งเล่นเหรอวิ่งไม่ได้ลูกเดี๋ยวออกนอกร้านเดี๋ยวออกนอก เข้าใจป้าจะไปไหนเอาชามไปไหน ทำไมไหนจะเอาไปไหนชามอ่ะ ฮะจะไปไหน ทำไมป้าดูสิลูกกับไม่ปล่อยชามเลย ถ้าแม่ปล่อยเชือกนี่คือไงพุ่งปรีส ทำไมหนูจะทำอะไร ฮะ
ปล่อยเรา
ไม่ต้องหรอกพี่จ๋าไม่ต้อง ทำไมหนูจะคาบไปไหนหนูเห็นพี่เพร์ลเขาคาบเมื่อกี้นี้อยากจะคาบมั่ง เหรอ อยากจะคาบมั่งเหรอไม่ต้อง หันษา หันษาขอได้ไหมแม่ขอชามนะ แม่ขอนะ แม่ขอนะ แม่ขอนะแม่ขอนะ ดูดู ดูดูดู ดูตัววัน อะไรอ่ะลูกฮะ ไปสู่อิสรภาพ
ขอขอ
ขอป้าขอได้ไหม
ขอก่อนเร็ว
แล้วเราไปไหนไปไหนไปไหนเอาไปให้ป้าจันก่อน ให้ป้าจันก่อน
ไม่ให้หัว
เออเอาเอา
เร็วเอา
เร็ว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  โอ้โอ้
ปากแล้วเร็ว
เร็ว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  ดู ไม่ให้มันเล่นมันเล่น ยังไงหันสังเกตตูดดิ
ให้เปล่าเนี่ย
ไม่ให้ไม่ให้
เอามานี่มา
ขอขอให้ใครมั่งให้ใคร
เออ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 
ให้เปล่าไม่ให้ก็ไม่ต้องมา
ให้เปล่า เออเออให้เปล่า
ไม่ให้ก็ไม่ต้องตาม
เอาไปให้เอาไปให้ป้าให้ป้าให้ป้า
อันนี้ก็ไม่
<laughs> ไอ้นั่นจะเอาของกินอย่างเดียว
ให้ป้าเออเอาไปให้ป้า
เร็ว
ให้ป้าให้เอาให้ป้าถึงมือให้ถึงมือป้า
เอาให้ถึงมือป้าก่อน ไม่ให้
โดนไม้ด้วย
โอ้โอ้โอ้
ไม้ด้วย ไงโดนไม้ด้วย
เอ้ยโอ้ยตายแล้วตาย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 เอาโอ้ยพาเพลินป้าหงายท้องเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
มาขอเร็ว
พอแล้วเร็วเร็วเร็ว พอเพลิน แย่งน้องไม่ได้ไงแล้วโวยวายไง
ให้ไหมให้ไหม
แย่งน้องไม่ได้แล้วโวยวายไปเอาชามมาดิเออเอาชามกับน้องมาให้แม่ดิเอามาได้ป่ะ เอาชามที่น้องมาให้แม่ อู้ ไปฟ้องอะไรป้าจันเขาป้าจันเขาจะหงายท้องมา โอ้
เรื่องของเรื่องไม่ได้เล่นแล้ว
ไม่ได้เล่นเลย
หนีมาเบิร์น
ขอขอ ขออ่ะอ่ะอ่ะให้เพลินไป อ่ะ แย่งน้องไม่ได้ไม่กล้าแย่ง ทีนี้ก็ขี้โกงขอ อ่ะอ่ะ อ่ะให้พระจันทร์เขาไปสิ ไม่ให้หลอกล่อ หลอกล่อเห็นไหมนั่นน่ะดูตูดดิ เออพี่เพิ่นกินหนมดีกว่าพี่เพิ่นกินหนมดีกว่า แล้วแล้วพี่เพิ่นกินหนมดีกว่า กินนะเปล่าหนมอ่ะกินนะเปล่า กินก็มา ไม่อย่างไวเลยโอ๊ยหันซะ ไป ต้องออกมาเลยนะ เมื่อไหร่จะฉี่ให้มันอยู่ในแผ่นสักที นี่ดูแม่โอบปูจนจะครึ่งห้องเต็มห้องแล้วค่ะ จะหกเดือนแล้วเนี่ย ออกไม่ได้ก็ไม่ต้องออกมาเลยนะนอนอยู่ในนั้นนั่นแหละ บอกตั้งกี่ครั้งแล้วว่าฉี่ให้มันอยู่ในแผ่นน่ะ ฮะ โอ้โห ไม่ต้องออกมาเลยนะให้มันล็อกอยู่ตรงนั้นนั่นแหละ ต้องกระดึบออกมาอยู่ตรงนั้นนั่นแหละ ตุ๊กตาก็ฉี่นองเลยตัวนั้นน่ะ พาเพลินไม่สอนน้องอ่ะ หนูก็อดขนมไปด้วย ขนมค่าแม่ปิดร้านก็ไม่ได้กินเพราะพาเพลินไม่สอนให้น้องฉี่ในนั้น ไม่ได้กินทั้งคู่อ่ะลูก ไอตัวเล็กก็นอนคุ้นคิด คิดอะไรอีกแล้วหนู คิดอะไรอีกแล้วสวยตัวใหญ่ อดเลย อดหนมเลยตู เพราะจิ๋วคนเดียวในสมองใช่ไหม เนี่ยอยู่ตรงนั้นนะไม่ต้องกระดึบเข้ามาไกลเลยนะอยู่ในพื้นที่ตรงนั้นเลยนะแล้วก็หลับไปเลย เดี๋ยวพาเพลินก็นอนไปรอลงไปฉี่ เข้าใจเปล่า ถ้าหนูต้องสอนน้องต้องช่วยแม่สิสอนแต่เรื่องอะไรฉีกใบไม้อย่างเงี้ย เออสอนเรื่องฉี่มันหน่อยสิลูกพูดภาษาหมาก็มันหน่อย น้องมันจะได้เก่งเหมือนหนูไงจะได้ไม่อดขนมทั้งคู่รู้เปล่าลูก มามาฉี่ แม่ผมมัดก้นก่อนเออ ไม่ต้องลุกมาเลยยังไปอยู่ที่นู่นไปนั่งรอพี่ดีๆ ไปนั่งรอพี่ดีๆพาเพลินตุ๊กตามาไปฉี่เร็ว นั่งรอพี่ดีๆอ้าวไป นั่งรอพี่เพลินอยู่ตรงนี้นะ นั่งรออยู่นี่นะ ขึ้นบ้าน ป้าเขาไม่ส่งหรอกเขาทำงานอยู่ น่ะป้า เขาไม่ส่งหรอกไปขึ้นบ้าน ไปเร็วเร็ว บอกอืมออกมาส่งมาหน่อยดิ อ่ะมาเร็วๆเขาหอมแล้วก็มา มา
ไม่ขึ้นหรือไงเดี๋ยวจะให้นอนข้างล่างนะ
มา เอาไป เอาไป ไปเลย ดูเห็นไหม เสร็จแล้วก็บ่นๆไปก็เท่านั้นน่ะ ก็จำอะไรไม่ได้ ก็กลับมาเป็นเหมือนเดิม ไปเลยรอแม่เช็ดก้น นั่งลงสิ หันษานั่งลงสิ หันษานั่งลงสิ เห็นไหม ไม่ได้จำอะไรได้ เออ อยู่นิ่งๆ รอพี่เพลิน เข้าใจไหม ไม่ต้องมาทำตาเหลือกตาปิ้น รู้ป่ะ เออ หลับกันนิ่งเลยเว้ย สองคนพี่น้อง ฮะ
ไปแบบให้
ไม่มีใครดู TikTok กับป๊าเหรอ ฮะ
รอแม่อย่างเดียว
ไม่มีใครรอ TikTok ดู TikTok กับป๊าเหรอ ป๊าเปิดหนังหมาให้ลูกดูดิ เปิดหนังหมาให้ลูกดูดิ ไอตัวเล็กอ่ะ มันชอบดูหนังหมา
ดู Netflix ดีกว่า
เออ ดู Netflix กับแม่ไหม
อืมเรื่องรูบี้อ่ะ แม่ดูแต่ไม่รู้ว่ามัน
อ่ะ เออ ก็อยู่ในแท็บเล็ตมีจะดูก็ดู เอาเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยนิ่งเลยเว้ย แย่หูดังหน่อย แย่
อืมสบาย
แย่หูดังหน่อย พี่เพลินนะ พี่เพลินก็หลับสบาย พี่เพลินเขาเป็นผู้ใหญ่ที่ดี และเป็นพี่สาวที่ดี ให้น้องนอน ไม่ว่า เนี่ย เห็นไหม รักกันจะตาย โอเค แม่นอนออกไฟนอนแล้วนะ ดับไฟนอนแล้วนะ <laughs> เอามา เอามา ขนมข้าปิดแล้ว <laughs> ดูหน้าจิ๋ว เฮ้ย ดูจิ๋ว
กินเรื่องนี้อะไรนะ
เอาไง เอามา
กินไม่ต้องหรอก
จิ๋วไม่กินใช่ไหม
อืมไม่ต้องหรอก
อะ จิ๋ว ยังไง กินหรือเปล่าขนมอ่ะ
ไม่ต้องหรอกอืม
อ่าจิ๋ว โอเค จิ๋วไม่กินอ่ะพาเพลินนั่งรอ
ดีมากดีมาก
ไม่ต้องไป ดึงไว้ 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 <laughs> โอ้
มันก็อยากกินหรอกอยู่ตอนเย็นเนี่ย
ย ลูกยีราฟ อ่ะ สวัสดีค่ะก่อน จิ๋วสวัสดีค่ะก่อน อ่ะ นั่งลง นั่งลงดีๆ หนูนั่งลงสวัสดี สวัสดีค่ะ ไม่ต้องถอยไปหรอกที่มันเป็นอย่างนี้ อาการอย่างนี้คือเพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะมันฉี่ไม่ลงแผ่น แล้วมันก็นั่งทับฉี่ตัวเอง พอแม่เห็นแม่ก็ดุ เนี่ย อันเนี้ยกลัวละ มานี่ มาเดินมาหาแม่ก่อน มา อ่ะ งั้นสวัสดีตรงนี้ อ่ะ สวัสดีค่ะ สองข้างก่อน สวัสดีค่ะ เร็วๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีดีดีสวัสดีดี สองข้างดิ อ่ะ มาตรงนี้ มานี่ มาหวัดดีนี่ อ่ะ งั้นอดกิน อ่ะ พาเพื่อนมา คนเดียวลูก จิ๋วมันไม่หวัดดีแม่ อ่ะ มา พาเพื่อนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี จิ๋วว่า จิ๋วว่า สองข้างอ่ะ สวัสดี สองข้างอ่ะ วันนี้ไม่ทำหรอ โห เอ้ย จะโชว์ซะหน่อย อ่ะพี่เพลินก่อน เดี๋ยวใจเย็นๆหาสากคอยคอย นั่นน่ะเข้าไปแล้วอ่ะพาเพลินเสร็จ อ่ะ โอเค ไปเข้าที่นอนไปหาป๊าเลยไม่มีแล้วหนมทงหนมทิพย์ก็ไม่มีไปนอนได้ นี่ทุกคนดู <laughs> หลับทั้งพ่อทั้งลูกค่ะ แล้วคือละเมอด้วยนะเห็นปะคะ <laughs> ปากขมุบขมิบอีจิ๋วละเมออะไรก็ไม่รู้ค่ะ <laughs> ใครถามหาพาเพลินนี่คือพาเพลินอยู่ที่ประจำของตัวเองแล้วนะคะ ก็คือหน้าประตูค่ะ อีจิ๋วเขาจะนอนของเขากับป๊าเขาแบบเนี้ยค่ะ ทุกคืนเนาะเดี๋ยวพอแพ้แม่โอปิดไฟ พาเพลินก็จะขึ้นมานอนกับแม่โอค่ะ